ฉันให้คุณเกาไปหาเขาตั้งแต่แรกแล้วนะก็เพราะแบบนั้นถึงเลี่ยงเรื่องร้ายแรงจากการจากไปได้
คุณเกาเองก็รู้สึกซึ้งใจเหมือนกัน
เขาถึงได้ช่วยฉันมากขึ้นก็เพราะแบบนั้น
ใช่เลย
แต่ความเมตตาแบบนี้อยู่ไม่นานหรอกยิ้มบางๆฉันหวังว่าคุณจะยังคงทำเงินด้วยทักษะของคุณเอง ภรรยาคุณวางตอนนี้ฉันสัญญาแล้วเมื่อเรากลับถึงบ้านฉันสามารถให้สิ่งที่คุณต้องการคุณภูมิใจน้อยลงฉันยังไม่ได้บอกว่าจะยอม
ใจได้
คุณไม่กลับไปกับฉัน ภรรยาฉันทำอะไรไม่ดีพอคุณจะไม่ยกโทษให้ฉันคุณบอกว่าฉันเปลี่ยน โอเคคุณทำได้ดีพอแล้วฉันล้อเล่นกับคุณแต่ถ้าคุณตีฉันและเหมียวเหมียวในอนาคตต้องพาเหมียวเหมียวกลับไปบ้านพ่อแม่เมียจะไม่
ฉัน
ฉันสาบานฉันจะไม่รังแกคุณและเหมียวเหมียวอีกแน่นอนเชื่อใจฉันโอเคไหม นี่ก็เกือบเหมือนกัน ประธานเก่า เฮ้เกิดอะไรขึ้นกับคุณเก่า โอเคโอเคงั้นฉันจะไปเดี๋ยวนี้ เกิดอะไรขึ้นคุณเกาให้สถานการณ์ชั่วคราวฉันต้องไปกับคุณ มันกลับกลายเป็นแบบนี้จากนั้นคุณรีบไปที่นั่น
อย่ารอช้า
งั้นผมไปก่อนนะฮะ ฉันไปแล้วคุณมองหาฉัน คุณออกไปก่อน นี่มันเรื่องอะไรกันคุณทำให้มันลึกลับมาก ยิ้มบางๆคุณจำครั้งแรกที่เราพบกัน แน่นอนฉันจำได้โชคดีที่คุณเชื่อว่าฉันอพยพฝูงชนในวันนั้นไม่อย่างนั้นเมื่อตึกถล่มไม่รู้ฆ่าไปกี่คนใช่แล้วนายหลี่ แม้ว่าคุณจะช่วยฉันแต่ฉันต้องถามคุณรู้ล่วงหน้าได้อย่างไรว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับอาคารเกาคุณคงไม่สงสัยว่าเป็นฉันใช่ไหม
คุณ
นายหลินอย่าเข้าใจฉันผิดมันเกิดขึ้นโดยบังเอิญเกินไปฉันไม่ต้องการทิ้งรายละเอียดใดฉันไม่สามารถทำให้คุณขุ่นเคืองฉันเกิดใหม่
ฮ่าฮ่า
คุณจะเชื่อฉันไหมถ้าฉันบอกว่าฉันเดา แน่นอนเชื่อเพราะฉันรู้ว่าคุณหลินไม่ใช่คนธรรมดาเลยวันนี้ฉันโทรหาคุณเป็นเพราะเราพบว่าอาคารสุดท้ายการล่มสลายของเหตุการณ์ไม่ใช่ภัยธรรมชาติเลยสิ่งที่คุณหมายถึงคือมีคนจงใจสร้างเหตุการณ์นี้ใช่แล้วฉันแอบตรวจสอบเรื่องนี้ ล่าสุดเราพบว่าท่ามกลางซากปรักหักพังของอาคารนั้นปืนเยอะมีคนวางระเบิดไว้ที่นั่นล่วงหน้าจุดประสงค์อาจเป็นการฆ่าฉัน
มีร่องรอย
อะไรดังนั้นการตายของภรรยาของฉันในชีวิตก่อนหน้านี้
แต่โดนคนฆ่า
จึงไม่ใช่อุบัติเหตุ ใช่ ฉันจะลืมโลกที่สำคัญเช่นนี้ได้อย่างไร ใช่ครับ ฉันจะลืมสิ่งที่สำคัญได้อย่างไรคุณหลีคุณพูดว่าอะไรนะ ไม่มีอะไร คุณเกาคุณรู้ไหมว่าใครคือฆาตกรจองชีองก็อยู่ในที่เกิดเหตุในวันและมีคนเห็นเขาพาคนเข้าและออกจากบริษัทแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานโดยแต่ฉันสงสัยว่าเป็นเขาจองชีอง
ที่เกิดเหตุเช่นกัน แม้ ตรง
ถูกต้องแต่ที่อยู่ของฉันถูกเก็บเป็นความลับจองชีองสามารถตั้งค่าระเบิดล่วงหน้าได้แสดงว่ามีผีอยู่ในบริษัทจองชีองอาจเป็นแค่ตัวหมากรุกฉันไม่สนใจว่าอีกฝ่ายจะทำให้สามีของฉันเกือบตายในโลกนี้จะไม่ต่อต้าน
ลับ เป็นใคร
น่าเสียดายที่เราไม่มีหลักฐานที่จะตัดสินพวกเขาตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้ประธานเก่า
แม้แต่กรมตำรวจ
คุณควรรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลัง ฉันก็แค่สงสัยเหมือนกันผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นลูกพี่ลูกน้องของฉันเกาเจียเรนก่อนเกิดอุบัติเหตุทั้งสองมีเงินเป็นจำนวนมากฉันสงสัยว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องของฉันที่พยายามจะยึดทรัพย์สินของตระกูลเก่ามิสเตอร์รีเป็นคนบ้านั่นคืออาคารชะตากรรมของหลายร้อยครอบครัวพวกเขาทำลายผู้คนเพื่อประโยชน์ของคุณ
ผู้ ติดสินบนจองชีอองเพื่อฆ่าฉัน
คุณหลินเป็นบริษัทของฉัน เกือบทำให้คุณสูญเสียภรรยาความอยุติธรรมมีหนี้และฉันหลิงเซียวไม่เคยชนข้ามคืนตอนนี้ฉันจะไปหาพวกเขาเพื่อทวงหนี้
เจ้าของ ตอน
สวัสดีคุณเก่าคุณแน่ใจหรือว่าไอ้นั่นอยู่ในนั้น วันที่15ของทุกเดือนเขาจะมาที่นี่เพื่อดำเนินการตลาดข้อความของฉันผิดไม่หายฉันขอให้มิส
เขา หุ้น จะไม่มี
CAO ไปรับคุณแล้วฉันจะรีบไปทันทีหลังจากที่ฉันทำเสร็จแล้วจางเฟสเก่งมาก
อย่าหุนหันพลันแล่น
ข้อตกลงใหม่ของเราจะปล่อยให้แบต ขึ้นแล้วขึ้นหุ้นที่เกาเชาซื้อสามารถขึ้นไปได้ตามที่คาดไว้ของหุ้นลองเชงของเราเกาเชาไม่พบคนที่สองในช่วงเวลาแห่งโชคของลองเชงเป็นตัวละครแบบไหน
เกาเชา
ไม่เคยแพ้ตั้งแต่ออกจากภูเขาถึงจะหาเงินได้ก็ต้องกินเกลือให้น้อยลง ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่ามันเป็นเค้กชิ้นหนึ่งคุณต้องการทำเงินเพียงแค่ต้องซื้อกับฉัน ฉันสัญญาว่าคุณจะไม่เสียเงิน เกาเชาต้องมั่นใจมาก เด็กชายคุณกำลังยั่วยุฉัน ผู้เชี่ยวชาญ คือเด็กคนนี้ทำลายความอดอยากของเราและทำให้มันเกิดขึ้นเขาไม่ใช่ฉันที่บอกว่านามสกุลหลิน
ขึ้น
คุณมาที่นี่เพื่ออะไรไม่มีการซื้อขายหุ้นในที่ทำงานยังไงคะมีกฎที่นี่ที่คุณต้องลงทุนในหุ้นเท่านั้นหรือไม่ยังไม่อนุญาตให้คนอื่นเข้ามาคุณหญิงเรื่องอะไรคิดว่าคุณยอดเยี่ยมเมื่อคุณรายงานคุณไม่ได้ผายลมต่อหน้าคนทั่วไปไม่คิดว่าลูกพี่ลูกน้องของฉันเมื่อไหร่จะเริ่มดูแลหน้าขาวๆหน่อยๆเขาเป็นเพื่อนของฉันเสมอถ้าคุณไม่พูดอะไรกับเขาอีก
ยัง ไม่ อย่า ฮึม
ฉันไม่รังเกียจที่จะให้การศึกษาแก่เขา คุณพูดอะไรตอนนี้ฉันได้ยินไม่ชัดทำไมคุณไม่พูดอีกครั้ง ฮ่าฮ่า ไข้สูงเด็กคนนี้เพิ่งบอกว่าเขาจะสอนบทเรียนให้คุณ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันชื่นชมความกล้าหาญของคุณ แต่สิ่งที่คุณเป็นสามารถสอนคุณได้ คนนี้บ้าเปล่ากล้าดียังไงมาเริ่มยั่วยวนเกาเศร้า ตอนนี้คุณไม่ต้องการที่จะสร้างปีศาจ
คุณอย่าลืม
มิสเตอร์กาวเป็นชื่อที่สมเหตุสมผลของกาวกรุ๊ปทายาทแม้ว่าคนเหล่านี้จะเรียกคุณว่าเกาชาแต่ในแง่ของสถานะคุณยังเครียดอยู่ แล้วไง คุณเป็นแค่เกาคิเลนแค่หน้าขาวๆเล็กๆของนางนั่น คุณมีคุณสมบัติอะไรบ้างที่มีนามสกุลของฉันคือจางและหลี่คุณไม่อยากมีชีวิตอยู่ตอนนี้จริงๆคุณจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไรเมื่อคุณยั่วยุอาจารย์จะให้ความคิดแก่เขาต่อหน้าทุกคนสามข้อเท้าสำหรับเจ้านายของเราบางทีเจ้านายของเราจะเมตตาและไว้ชีวิตคุณให้เขาทำอะไรฮ่าฮ่าจางเฉียง
ถึง ฉันแนะนำคุณ ดังนั้นฉัน คุณคุกเข่า ฮ่า
คุณไม่ควรทิ้งจองชาวที่ดีวิ่งมาเป็นหมาให้คนอื่น เป็นเกียรติมาก คุณ อาเขาดูถูกคุณ เขาตบหน้าคุณเขาเป็นคำพูด ตีหมาต้องดูเจ้าของ คุณดูถูกจงชีอองเพียงเพราะคุณไม่ให้หน้าฉัน คนถือ หักขาเขาให้ฉัน ทำอะไร จริงๆแล้วเธอคือเชียววอนสาวงามอันดับหนึ่งในลองเชง สวัสดีคุณหลี่ มิสโจ มิสโจ คุณรู้จักเด็กคนนี้ คุณเกาคุณหลินเป็นแขกผู้มีเกียรติของฉัน และขอให้คุณยกมือขึ้นสูง ฉันรู้ว่าคุณเป็นใคร
สูง
คุณทำอะไรให้เขา ตาบอดตาหมามึง คุณหลินเป็นทหารที่ฉันฝึก คุณอลีคุณโอเคไหม เชียววันคุณแน่ใจหรือว่าต้องการยืนหยัดเพื่อเด็กคนนี้ คุณเกาอย่าลืมว่าฉันเป็นผู้จัดการทั่วไปของที่หากคุณยังอยากไปต่อตรงนี้
ที่นี่
อย่าโทษฉันที่ขอให้ใครบางคนระเบิดคุณออกไป
คุณ
สวัสดีคุณเชียววอนต่อต้านฉัน ฉันจะแจ้งให้คุณทราบผลที่ตามมา เด็กชายของคุณจะซ่อนตัวอยู่หลังผู้หญิง กล้าเดิมพันกับฉันอย่างสง่างาม ใครบอกว่าจะซ่อนแต่หลังผู้หญิง คุณต้องพนันว่าฉันจะอยู่กับคุณจนจบ มาว่ากันพนันอะไรดี นี่คือสิ่งที่คุณพูด นี่คือตลาดหุ้น คุณกล้าเปรียบเทียบหุ้นกับฉันไหม ไม่น่ารักเลยช่วงนี้ ถึงจะเกรงใจแต่ก็ไม่พูดดี มันเป็นข้อตกลง เดิมพัน คุณไม่รู้จริงๆว่าจะอยู่หรือตาย เจ้านายของเราเป็นที่รู้จักในนามเทพเจ้าแห่งเมืองมังกร คุณไม่กล้าเดิมพันกับคุณตายแล้ว
เขา
คุณหนิงนั่งตัวสูงตัวนี้ ในแฟชั่นโบราณมีเสียงบางอย่าง แต่ไม่มีการสูญเสียหุ้นที่ผ่านมือของเขา คุณต้องเดิมพันกับเขาจริงๆหรือ ไม่ต้องกังวลสาวน้อย ฉันแน่ใจ พูดอย่างมีเกียรติ กล้าเดิมพัน ตั้งแต่คุณติดพันความตาย งั้นวันนี้ฉันจะไปส่งคุณค่ะ ฉันจะไม่ทิ้งกางเกงที่หายไปของคุณ แม้ว่าคุณจะไม่ได้ใส่มัน พูดกับฉันว่าอย่างไร ทำตามกฎ เราสองคนเลือกหนึ่งหุ้น ใครได้กำไรสูงสุดก่อนปิดก็ชนะ ถ้าคุณชนะ ฉันสามารถให้ผลกำไรที่คุณได้รับเป็น 2เท่า
แต่ถ้าคุณแพ้
แล้วถ้าแพ้ล่ะ แพ้ฉันต้องการเขา ฉันต้องการเขาคืนนี้ ปรากฏบนเตียงของฉันอย่างซื่อสัตย์ ฉันจะทำลายเขาอย่างรุนแรง ท่านอย่าไปไกลเกินไป บอสเฉินฉันให้โอกาสคุณแล้ว คุณต้องติดตามเด็กคนนี้ อย่าโทษฉันที่ทำสิ่งนี้กับคุณ ไข้สูงไร้ยางอาย หรือมึงจะเล่น ทางนี้ เฮ้เขาให้ดอกไม้ฉันหลังจากที่คุณเล่นเสร็จแล้วได้ไหม
ฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าพูดดี ทุกคนที่เห็นมีส่วนแบ่ง ฮ่าฮ่าฮ่าตามที่คาดไว้ของเกาเจียน แน่นอนว่าคนตามชื่อของพวกราคาถูกมากจริงๆ
เขา
คุณกำลังติดพันความตายใช่การเดิมพันของเราสองคนไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับฉันจะให้ข้อยกเว้น2เท่าแก่คุณเมื่อฉันแพ้
ใช่ไหม ผู้หญิง
เงินที่ฉันมีคือเราจะไม่ได้หายาก ฉันแค่อยากจะทำให้เขาขายหน้า หากคุณไม่กล้าเดิมพัน ฉันสามารถให้วิธีแก่คุณได้ตอนนี้คุกเข่าและขอโทษฉัน
ได้
โดยวิธีการเลียพื้นรองเท้าของฉันสะอาด อาจจะ ฉันสามารถปล่อยให้คุณไปด้วยความเมตตา คุณต้องหลอกลวงผู้คนมากเกินไป คุณหยินพี่แนนบอก คุณเป็นคนที่น่าเชื่อถือที่สุดที่เขาเคยพบเชื่อคุณ
ฉัน
นายก็เราพนันกับคุณ กูถ้าคุณแพ้เดิมฉันขอให้คุณคุกเข่าและขอโทษเราทั้งคู่
พัน
โจคิงนี่คือสิ่งที่คุณทำให้ฉัน คืนนี้ฉันจะดูว่าคุณซ่อนตัวอยู่ที่ไหน นางเอาปากสะอาด ใครแพ้ใครชนะไม่แน่ใจ วันนี้ฉันจะแสดงให้คุณเห็น เทพหุ้นที่แท้จริงคืออะไร ฉันมี120 ล้านในการ์ดใบนี้ วันนี้ฉันพูดทั้งหมด เงินเยอะจัง โนเบิลโปรดบอกฉันว่าจะเรียนหนังสือเล่มไหน ให้หนูติดตามด้วยนะคะซุป55ใช่แล้ว
ดื่ม
เราติดตามความสวยอันสูงส่ง
แน่นอน
พูดดี ฉันมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างเมื่อเร็วๆ ขึ้นแน่นอน
นี้
คุณเพียงแค่ติดตามฉันเพื่อซื้อ รับประกันว่าคุณจะทำกำไรได้อย่างต่อคุณหวังคุณต้องการเข้าใจผิดเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้าง
เนื่อง
จะไปทำร้ายคนอื่นทำไม เด็กชายคุณหมายถึงอะไร คุณหมายถึงว่าวัสดุก่อสร้างมีราคาแพง นามสกุลคือหลินคุณช่างโง่เขลา สต็อกวัสดุก่อสร้างเพิ่มขึ้นครึ่งเดือนติดต่อกันเหตุผลที่จะลดลงถึงขีดจำกัดอย่างกระทันหันและบอกว่าองุ่นเปรี้ยว
ไม่มีเหตุ คุณไม่สามารถกินองุ่น
ขุนนางฉันจะไปกับคุณเพื่อซื้อหุ้นวัสดุก่อสร้าง
โอเคใช่
ฉันซื้อหุ้นวัสดุก่อสร้างด้วยฉันเคยซื้อหุ้นวัสดุก่อสร้างมาก่อนฉันทำได้แน่นอนพีเฮีย
ฉัน คำพูดดีๆชักชวนยาก
ไม่ฟังก็ทำไปเถอะ ผมลงทุน100 ล้านซื้อน้ำมันดิบระหว่างประเทศทั้งหมด ผมลงทุน100 ล้านซื้อน้ำมันดิบระหว่างประเทศทั้งหมดอะไร ฉันได้ยินถูกแล้วคุณต้องการซื้อน้ำมันดิบระหว่างประเทศจริงๆ55หุ้นน้ำมันดิบระหว่างประเทศไม่ชอบสุนัข กูโอชาวเด็กคนนั้นไม่เข้าใจเราป่วย555เหตุผลระหว่างประเทศ ตกมา3 เดือนติดแล้ว จู่ๆมันก็สูงขึ้นได้ยังไงเด็กคนนี้ไม่เข้าใจเลยใช่ไหมคราวนี้ฉันกลัวว่าฉันจะล้มละลายลิเซียคุณได้ยินไหม คราวนี้ลูกของคุณตายแล้ว ผมลงทุน120ล้านลงทุน50ล้านครั้งนี้ฉันชนะ
ผม
คุณเกานี่คือความมั่งคั่งทั้งหมดของฉัน ต้องพาฉันไปชนะ55555 5วางใจได้เลยตามผมมามิกแพ็คคุณกำไรที่มั่นคง555ผมมา800,000ฉันมีนัดบอร์ดและฉันมีรายได้2นายหลี่ล้านหุ้นวัสดุก่อสร้างเป็นหุ้นที่ร้อนแรงที่สุดในคุณซื้อตอนนี้คุณจะได้กำไรโดยไม่ขาดทุนทำไมเราไม่ตามไปซื้อด้วยล่ะโอเค
หากขณะนี้
ไม่ ฉันเลือกสต็อกวัสดุก่อสร้างนี้ก่อนคุณไม่พร้อม
ไม่
ใครบอกว่าฉันจะซื้อหุ้นวัสดุก่อสร้างการซื้อทั้งหมดเพื่อใช้ในระดับสากล
ฉันต้อง
วันนี้ในชีวิตที่ผ่านมาเกิดขึ้นที่น้ำมันดิบระหว่างประเทศวันได้รับผลกระทบจากตลาดน้ำมันสต็อกวัสดุก่อสร้างเต็มด้านล่างเป็นเวลาที่ดีในการต่อรองราคาคุณเฉียนช่วยดำเนินการให้หน่อยนะคะ
มัน กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ดิบ นี่ คุณ
ล็อกทั้งหมด100 ล้าน นี่ นายหนิงคุณแน่ใจหรือว่าต้องการซื้อหุ้นนี้ไม่ต้องกังวลนะคะต้นฉบับระหว่างประเทศได้ผ่านจุดต่ำสุดทันทีถ้าคุณเชื่อฉัน
จะตีกลับ
แค่ซื้อกับผม555เหตุผลระหว่างประเทศ ตีกลับด้านล่าง ลูกของคุณเป็นสายลับหรือไม่ตั้งใจส่งสาวงามอันดับหนึ่งของหลงเฉิงไปที่เตียงของฉัน555พรหมจารย์จ่าย คืนนี้คุณมีความสุข ถ้าคุณอยากจะตำหนิคุณเฉียวคนนี้ที่ต้องยั่วยวนคุณ55นายเทียนฉันจะยืนยันเป็นครั้งสุดท้าย
ฮ่าฮ่า
คุณต้องการซื้อน้ำมันดิบระหว่างประเทศจริงหรือเชื่อใจฉันฉันจะไม่ล้อเล่นเกี่ยวกับความไร้เดียงสาของคุณจะตายก็ยังโม้ ฉันกล้าสาบานหุ้นวัสดุก่อสร้างที่ต้องค้นหาอย่างไม่ต้องสงสัยประเทศ
น้ำมันดิบระหว่าง
ต้องตกถึงขีดจำกัด ฉันกำลังลงทุน8 เหรียญ ท่านอาจารย์นี่คือ 80 ล้านของพ่อฉัน ให้ฉันและพ่อติดตามคุณเพื่อหารายได้ 555 เพิ่มอีก 80 ล้าน นี่คือ 130 ดีนะไอ้หนู
ล้าน
หลังจากคืนนี้คุณต้องขอบคุณฉันเป็นอย่างดีใช่
เฮ
ไม่เป็นไร ม้าที่ตายแล้วเป็นหมอม้าที่มีชีวิตนายหลีหวังว่าคุณจะไม่ทำให้ฉันผิดหวัง ฉันจะให้คุณ1 ล้านเพื่อซื้อน้ำมันดิบระหว่างประเทศ 1 ล้านเฉียววันวาน คราวนี้คุณกลัวว่าคุณจะสูญเสียภรรยาและสูญเสียกองทัพของคุณนี้จะสูญเปล่า
ไม่ใช่แค่ 1 ล้าน
แม้แต่คุณก็ต้องเป็นของฉัน อย่าพูดน้อยเกินไปเพื่อไม่ให้โดนตบหน้า มันขึ้นจริงๆ ยืมแค่2 นาที3ก็ไม่ต้องขึ้นไม่ได้ไกลขนาดนี้
กว่าขึ้น
พวกคุณดูเร็ว ทัวร์สวนนานาชาติตก อะไร ทำไมมันเป็นแบบนี้นายหลิน
นี้
คุณไม่ได้บอกว่าราคาสวนจะเพิ่มขึ้นรออีกนะคะตอนนี้ยังไม่เด้ง เฉียวว่านว่าหนอ คุณไม่ควรคาดหวังให้เด็กคนนี้ชนะจริงๆเหรอ ฉันแนะนำให้คุณยืนเคียงข้างฉันตอนนี้ บางทีคืนนี้ฉันจะอ่อนโยนกับคุณ ฉันเชื่อว่านายหลี่ ในเมื่อเขาบอกว่าจะชนะก็ต้องชนะ คุณเชื่อเขา เขาเป็นคนโกหก แกล้งคุณเล่นเฉยๆ ไม่มีทางที่คุณจะไม่โกหกเลยนะ เสียงร้อง โยโยโย ไม่อายเหรอทำตัวแบบนี้ 555 หุ้นของคุณร่วงแน่เลยใช่ไหม เพี้ยนไปแล้วนะ
น้องคนไหนนะ
555 321 อะไรเนี่ย เป็นอะไร อยากตื่นเต้นอะไร บ้านวัสดุก่อสร้างไม่ได้เพิ่มขึ้นตลอดเวลาใช่ไหม คราวนี้ไม่ใช่วัสดุก่อสร้างแต่เป็นน้ำมันดิบขึ้น
ใคร
อะไร มันขึ้นจริงๆ คุณเห็นว่าใบหน้าของคุณโตขึ้นอีกโอ้พระเจ้าทำไมหยวนหยวนถึงสูงขึ้นเรื่อย
ครั้ง
หยุดไม่ได้แล้ว เป็นไปได้อย่างไร
ฮ่าฮ่า
ชื่อเดิมคือหุ้นขยะที่ไม่เปลี่ยนแปลงเป็นเวลาหลายพันปี
มันจะขึ้นได้ยังไง
ท่านอาจารย์อย่าตื่นเต้น ต่อให้ขึ้นแค่ไหนก็ขึ้นหุ้นวัสดุก่อสร้างไม่ได้ สต็อกวัสดุก่อสร้างยังคงลดลง อะไร ปิดแล้ว หุ้นกลมขึ้นบ้า เป็นไปได้ยังไง ของผม 50 ล้าน ของผม 80 ล้าน ฉันล้มละลาย ตลกฉันควรทำอย่างไร ฉันจะไปหาแม่ของฉันจะรู้ได้อย่างไรว่าเกิดอะไรขึ้น
ตลกของคุณ
เสี่ยวฟาน คุณทำได้ยังไง คุณขยับมือและเท้าของคุณหรือไม่ ให้ฉันสูงผู้หญิงเลวจะแพ้ได้อย่างไร ฉันเป็นคนธรรมดา ฉันทำอะไรได้บ้าง อย่าลืมยอมรับความพ่ายแพ้ คิดถึงดูจอใหญ่ มันขึ้นจริงๆ 4 ครั้งเต็ม จาก 100 ล้านเป็น 400 คุณลี่คุณน่าทึ่งมาก
ล้าน
ฉันรู้ว่าฉันซื้อน้ำมันด้วย ทันแล้ว ตอนนี้ทิ้งทุกสิ่งที่ยอดเยี่ยม ซื้อน้ำมันเครื่องออปติคันทั้งหมด คุณหลินฉันรู้ว่าคุณต้องชนะ เพื่อนตัวน้อยหุบปากเพื่อฉัน เกาเจียรันยินดีที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ไม่เพียงแต่คุณจะต้องคุกเข่าเพื่อเราทั้งคู่ในตอนนี้ผลกำไรของคุณเป็น2
แพ้ เพื่อชดเชย
เท่าอยากให้เรา เป็นไปไม่ได้
ขอโทษ
เด็กชายคุณทำให้ฉันสูญเสียอย่างน้อย80คุณต้องกรอกเงินนี้ให้เรา
ล้าน
เกาเจียงรันคุณไม่อยากกลับไปเหรอ ฮึม วันนี้ฉันจะกลับไปทำอะไร วันนี้คุณทำให้ฉันเสียหน้ายังทำลายชื่อเทพหุ้นของฉันไม่เจ้านายยังไม่ได้ขอให้คุณคำนวณบัญชีนี้ขโมยคนคุณต้องไร้อย่างอายเห็นได้ชัดว่าทักษะของเขาไม่ดีเท่าคนอื่นและเขาก็แพ้ฮ่า
ฉัน ตอนนี้โทษคนอื่นแพ้
ฮ่าฮ่าเชียวอันวอนเด็กคนนี้อยู่ที่ไหนแต่มันเป็นแค่ขยะจากก้นบึ้งของสังคมฉันจะรังแกเขาได้ยังไง เขาจะรายงานอะไรให้ฉันได้บ้าง คนถือ กองตำรวจยกระดับโยนเขาออกไปให้ฉันเกาเจียเรนนี่ไม่ใช่ไซส์ยกระดับ มีฉันในฉันเห็นว่าใครกล้าทำอะไรกับเขาตีของถ้าคุณกล้าที่จะต่อสู้กับฉันอีกครั้งเชื่อหรือไม่ฉันทำลายตระกูลโจ
คุณเชียววน
การยอมรับความพ่ายแพ้เป็นหลักการพื้นฐานของผู้ชาย คุณแน่ใจหรือว่าต้องการกลับคำพูดมันคืออะไรก็สมควรที่จะให้หลักการกับฉันฮึ่มเชื่อหรือไม่หนึ่งคำจากฉัน
ของคุณ
จะทำให้คุณออกจากประตูนี้ ฉันจะให้คุณรู้ช่องว่างระหว่างคุณสองคนเห็นขยะนี้ไหม ฉันไม่ต้องการเห็นเขาอีกตัดความตายของเขาให้ฉันและโยนมันทิ้งไป ฉันเห็นคุณที่กล้าคุณหยุดมัน เกาเจียเรนอยู่อย่างปลอดภัย เกาชีหนาน คุณมาทำอะไรที่นี่ไม่ควรแม้แต่จะสนับสนุนเขา นายเหลียนเป็นผู้ช่วยให้รอดของฉันฉันไม่สนใจสิ่งที่คุณมีกับแต่ตราบใดที่ยังมีฉันอยู่ครัวเก่าจะไม่ยอมให้คุณแตะต้องเขา
กับเขา ครอบ
อย่าคิดว่าคุณเป็นคนเดียวที่สามารถเป็นตัวแทนของตระกูลตราบใดที่ยังมีฉันอยู่
ฉันจะบอกคุณว่าเราทั้งหมดได้
เกาแค่เมื่อคืนนี้ใช่ฉันไหม เดิมที่ฉันยังคำนึงถึงเนื้อหนังและเลือดแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าฉันจะตามใจตัวเองถ้าลูกพี่ลูกน้องไม่เห็นด้วยก็มาต่อสู้ได้ แต่ไม่จำเป็นต้องทำอะไรลับหลัง วิธีการตามอำเภอใจคุณ ยังไม่ส่งแขก อร่อยมากฉันจำได้ ท่านอาจารย์อย่าโกรธ ฉันได้แลกเปลี่ยนหุ้นทั้งหมดเป็นดอลลาร์ระหว่างประเทศน้ำมันกวนเขาแน่555มาดูกัน
เทศ
ขอบคุณมากที่ช่วยฉันดูแลหลิงเซียวพี่แนนเขาเป็นเพื่อนของคุณ คุณคือเพื่อนของฉันฉันควรช่วยเขา ยิ้มคุณหุนหันพลันแล่นเกินไปไม่เจ็บ อาฉันสบายดีแล้ววันนี้สองขุนนางมาช่วย มึงอย่าเลอะเทอะ แต่วันนี้คุณทำให้ฉันประทับใจอีกครั้งฉันไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะสามารถเล่นหุ้นได้ด้วยซ้ำอาใช่ สต็อกประมาณการน้ำมันดิบยังคงเพิ่มขึ้นเรายังสามารถเริ่มต้น ซื้อก็ยังซื้อได้ แต่คุณต้องฟังวิธีการซื้อที่แน่นอน สาเหตุที่น้ำมันดิบพุ่งสูงขึ้นไม่ใช่แค่อิทธิพลของปัจจัยระหว่างที่ลึกกว่านั้น
ขึ้น ประเทศ
คือมีคนต้องการใช้ประโยชน์จากมัน รบกวนตลาด ดังนั้นในเวลานี้คุณต้องไม่ซื้อสุ่มสี่สุ่มห้า ลีเสี่ยวคุณรู้สิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร เหตุระเบิดชาติก่อนคนนับไม่ถ้วนซื้ออย่างเมามันผลให้หลังจาก3วันสาเหตุลดลงมากกว่า5 นักลงทุนนับไม่ถ้วนล้มละลายการนี้อาจเป็นพาดหัวข่าวในขณะนั้น
เป็น ครั้งโดยตรง เหตุการณ์
ถ้าการตัดสินของฉันน้ำมันดิบจะยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในอีก3 วันข้างหน้าวันจะถูกเจาะเข้าไปในต้นแบบ
ไม่ผิด แต่หลังจาก
ดังนั้นก่อนหน้านั้นอย่าลืมทิ้งสต็อกน้ำมันดิบทั้งหมด ดีนายหลี่ ฉันฟังคุณ โดยวิธีการที่นายหลี่คืนนี้คุณว่างไหม ฉันต้องการเชิญคุณไปทานอาหารเย็นฉันทำไม่ได้ การตลาดมีนัดกับฉันแล้ว เห็นได้ชัดว่าฉันนัดก่อน ฉันเอง ต่อมาภรรยาของฉันนัดอาหารเย็นให้ฉันก่อน รอฉันอยู่ที่บ้านนะคะ ฉันต้องไปรับลูกก่อนฉันจะถอนตัวนัดวันอื่นรีบนัด
ก่อน
ไม่มีตาแน่นอน ขี่จักรยานพังแล้วกล้าแต่พอร์ตของฉัน คุณสามารถจ่ายได้ เห็นได้ชัดว่าคุณขับรถเองโดยไม่มีตา ทำไมยังด่ากูอีก ฉันขายคุณราคาถูกคุณรู้นี่คือปอร์เช่
ฉันไหม
คุณทำลายมันคุณสามารถจ่ายได้เป็นแค่พาหนะไม่ใช่หรือ
มันได้ไหม
วิธีการขนส่งรถของฉันมีมูลค่าหลายแสน แม้ว่ามันจะเป็นชีวิตของคุณ มันเป็นแค่ล้อเดียวกับฉัน ลืมหรือเข้าวัดก่อนแล้วเสียเงิน ไป หยุด คุณต้องการที่จะไปเมื่อคุณวิ่งเข้าไปในรถของฉันอยู่ที่ไหนแต่คุณสัมผัสมันและใช้เงินไป
รถของฉันใช่ไหม
10,000 ถึง 20,000 ไปกันเถอะคุณขับรถมาชนฉัน
หยวน
ฉันไม่ได้ขอให้คุณเสียเงินและทำให้ฉันเสียเงิน อะไร แค่อาศัยวิธีที่ผู้ชายคนนี้ขับรถและต้องการแบล็กเมล์ ระวังคุณนี่คือปอร์เช่ เล่นกับใคร พูดยังไง วันนี้ต้องเสียเงิน พ่อฉันกลัว ลูกชายของฉันจะเป็นเพื่อนกับฉันได้อย่างไร แม่ไม่ได้บอกคุณเหรอ อยู่ห่างจากคนประเภทนี้ สกปรกไปหมดป้า ฉันไม่สกปรก ฉันจะอาบน้ำทุกวัน กล้าเปิดปากเป็นผีจนหรือผีจน สักเท่าไหร่ก็ไม่สามารถล้างออกได้คุณยากจนถึง3 เท่า
ฉันไม่ได้ตีผู้หญิง
แต่คุณต้องเติมแป้งให้เต็มปาก ไม่ไปต่อทำไม ลูกหมีตัวไหนมา คุณกล้าที่จะตีฉัน คุณกล้าที่จะตีฉัน คุณกล้าที่จะตีที่ฉันตีคือคุณสุนัขที่ดูถูกเหยียดหยาม
สิ่งฉัน
ผู้หญิงถ้าเจ้ากล้าพูดอีกข้าจะทุบตีเจ้าได้ยินไหม ตอนนี้พ่อไม่สกปรกเลย ฉันจะล้างกลิ่นหอมทุกวัน อุ๊บเลอะเทอะไม่สกปรกแน่นอน ป้าขี้เหร่คนนี้มีจิตใจที่สกปรก ผู้หญิงคนนี้สมควรที่จะถูกเฆี่ยนจริงๆ แค่ดูถูกคนบ้านนอกก็เกลียดมาก ได้รับการดูแลจากแม่ของคุณรอฉัน
คนอื่นหรือไม่
พ่อคุณต้องการทำรถด้วย สาวน้อยเราไม่สนใจ2 ขวดนี้ พ่อซื้อสิ่งที่ดีที่สุดให้คุณ ว้าวพ่อรถที่นี่สวยมาก อยากให้ชอบอันไหน พ่อซื้อให้ ที่รักครอบครัวของเราไม่มีเงิน สวัสดีค่ะคุณลูกค้าขอถามว่าคุณมีความต้องการอะไรไหมคะ ลองดูตามใจเรานะคะ ท่านครับนี่คือรุ่นที่หรูหราที่สุดในร้านของเรา ไม่เพียงแต่มีสมรรถนะของรถสปอร์ตเท่านั้น ยังมีที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็ก แค่ราคานี้ ผัวคือเขา สามีของฉันเป็นคนที่ตีรถของฉันเมื่อครู่นี้คุณเป็นคนที่เอาชนะภรรยาของฉัน
เขาตีฉัน
กล้าที่จะมาที่นี่วันนี้ คุณเป็นเด็กขี้อาย คุณตายแล้วสามีของฉันอยู่ที่นี่ ผู้จัดการของร้าน คุณเป็นเครือข่ายการลงทุนด้วยตนเอง ผู้จัดการเจ้าสุภาพบุรุษคนนี้มาที่นี่เพื่อซื้อรถเท่านั้น มีความเข้าใจผิดใดๆระหว่างคุณหรือไม่ ตาของคุณโตขึ้นที่ก้นของคุณหรือไม่ คุณเห็นไหมว่ามีคนบ้านนอกแบบนี้ อย่างมากที่สุดก็แค่ซื้อรถ3 ล้อใช่ไหม พ่ออย่ากลัวที่จะเห็นว่าพ่อสร้างราคาถูกได้อย่างไร คุณฟังฉัน ฉันต้องการให้คุณเป็นรถที่แพงที่สุด 555 คนตาบอด เรายังไม่ได้คำนวณบัญชีเก่านี้ วันนี้คุณมาหาฉันอีกครั้ง อย่าพูดอะไรเกี่ยวกับการซื้อรถที่ดีที่สุดของฉันที่นี่ คุณรู้จักรถที่ถูกที่สุดของฉันที่นี่หนึ่งราคาเท่าไหร่คะคุณไม่เข้าใจภาษามนุษย์
คัน
ฉันบอกว่าแพงที่สุด ไปตรวจสอบ ดูว่าข้างในราคาเท่าไหร่ เพียงพอที่จะให้เงินฉันซ่อมรถ เฮ้ไข่น้อย คุณต้องฟังให้ดี ถ้าไม่มีเงินในนั้น ฉันจะโทรแจ้งตำรวจและจับกุมผู้คน 555 ใช่ ใส่เขาและไอ้ตัวเล็กๆของเขา จับให้หมดเลย คุณกล้าที่จะตีฉัน คุณกล้าที่จะตีฉัน ฉันไม่กล้าที่จะตีภรรยาของฉันเป็นไรคุณแนะนำให้ฉันไม่ตายคุณทำไม่ได้
ไม่
ยอดคงเหลือในบัตรธนาคารอยู่ที่528 ล้านหยวน คุณไม่ได้บอกว่าคุณจะตีฉัน ทำไมจู่ๆก็คุกเข่าลง สามีคุณลุกขึ้นเร็วๆ ต้องมีบางอย่างผิดปกติกับเครื่อง
นี้
จะมีมากกว่า500 ล้านได้อย่างไร ไม่คุณพูดอย่างนั้น ดูโทรศัพท์ของฉันและทำงานให้ฉัน แล้วฉันจะตรวจสอบอะไร ทำไมคุณไม่สนใจเขา พ่อไม่ควรมีเงินแค่5 เหรียญเหรอ ฮึ่มขำตายจริงๆ ปุบปากคุณต้องการดื่มจนตายหรือไม่ ท่านนี่คือบัตรของคุณ ตรวจสอบแล้ว ในนั้นมีเงินเท่าไหร่คะ เห็นชัดๆ เห็นชัดๆขอโทษนะคะ
ครับ
คุณวางใจได้กลับไปนะคะ ฉันสอนบทเรียนที่ดีให้เขา คุณควรสอนบทเรียนดีๆให้เขา แต่ตอนนี้ ช่วยฉันชำระเงินดาวก่อน โอเคค่ะไม่ต้องกังวลนะคะ ไปต่างจังหวัดตัวที่แพงที่สุดของเราที่นี่คือ10 ล้าน ประตูเดียวกันอ่ะ ฉันจะจัดการให้คุณเดี๋ยวนี้นะคะรอใครนะคะ บอกว่าประสิทธิภาพของคำสั่งซื้อนี้ที่ให้คุณช่วยฉันนับเป็นของคุณ ไม่ใช่ฉัน ขอบคุณครับไม่ คนอย่างคุณที่ตัดสินคนจากรูปลักษณ์ของพวกเขาถูกกำหนดให้คงอยู่ตลอดไป สายดีครับ เชื่อหรือไม่ฉันทำให้คุณรวยวันนี้ ใช้จ่ายไม่ออก ฉันไม่เชื่อว่าคุณจะพูดอย่างนั้น ตั้งแต่พรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานอีกแล้วค่ะเราเกากรุ๊ปไม่ต้องการคุณเพราะความหัวสูงแบบนี้ ฉันตกงาน ลืมบอกคุณว่าฉันรู้จักหัวหน้ากลุ่มของคุณ ฮึ่มฉันตกงาน ฉัน ภรรยา แม่คุณเห็นไหมว่าคุณซื้อรถสวยๆให้ฉัน ฮีโร่คุณบ้าไปแล้ว รถคันนี้จะต้องใช้เงินเป็นจำนวนมาก การหาเงินไม่ใช่เรื่องง่าย จะฟุ่มเฟือยได้อย่างไร ฉันรู้ว่าคุณไม่สนใจเรื่องเราไม่สามารถสูญเสียลูกได้
แต่เรื่องนี้
ตอนนี้รถมีฉัน พร้อมที่จะตีในขณะที่เหล็กร้อนสำหรับคุณ
บ้านดีๆอีกหลัง
งั้นฉันจะรับโทรศัพท์ เฮ้คุณเก่า คุณเป็นดาวนำโชคของฉันฉันจะทำตามบัญชีก่อนหน้าของคุณระหว่างประเทศด้วยเงินทุนทั้งหมดของบริษัทได้หลายร้อยล้าน
หลิงเสี่ยว ฉันจริง ซื้อน้ำมันดิบ ตอนนี้ทำเงิน
ซิงเจโอจะยอมรับมันเมื่อคุณเห็นมัน ใช้เวลาในการทิ้งหุ้นเหล่านี้ทั้งหมด ไม่อย่างนั้นมันจะสายเกินไป ฉันจะจัดให้คนดำเนินการตอนนี้ค่ะ
อ้ออีกอย่างฉัน
ขอให้เลขาหวังส่งอาคารให้พักตากอากาศของปูน้ำคุณสามารถไปตรวจบ้านได้ตลอดเวลาไม่ฉันมามากแล้วฉันไม่ต้องการมันจริงๆเทียบกับเงินหลายร้อยล้านที่ฉันหามาได้จำนวนนี้คืออะไรแค่ยอมรับรอจนกว่าคุณจะขึ้นบ้านใหม่จะมาที่ประตูพร้อมกับของขวัญอีกครั้งไม่เป็นไร
บ้านคุณ คุณเขา คุณช่วย ไม่ เทียบ เงิน คุณ รอมัน ฉัน
โอเค เปลี่ยนคลังสินค้าแล้ว เปิดไม่มีความสุขอ่ะ สามีทำไมฉันรู้สึกเหมือนกำลังฝัน นี่คืออะไร ยังมีอีกหลายสิ่งที่จะทำให้คุณประหลาดใจในอนาคตว่าฉันจะให้ชีวิตที่ดีที่สุดแก่คุณและเหมียวเหมียว
ฉันบอก
คุณเต๋าคุณมาแล้ว ใช่เพื่อแสดงความยินดีกับคุณในพิธีขึ้นบ้านใหม่ เหมียวเหมียวรีบโทรหาป้า เฮ้ ดิงวินาทีที่จะมามีของขวัญให้คุณหนึ่งเพอร์กรีนเจได
ป้าถึง
คุณเต๋าคุณทำเงินได้มากมาย เหมียวเหมียวชอบไหม ดูขอบคุณนะนะ ขอบคุณนะคนสวยชอบมาก คุณเกาฉันจะไปส่งผลไม้น้ำให้คุณ คุณคิดผิดที่บ้าน ขอบคุณฉันจะไปด้วย ช้าลงหน่อย คุณเขาฉันเห็นว่าหน้าคุณไม่ค่อยดี เกิดอะไรขึ้น และมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ คือได้ข่าวมาบอกว่าเกาเจียงเรนและจงชีอองเขายังซื้อแหล่งที่มาจำนวนกังวลเล็กน้อยว่าพวกเขาจะเพิ่มขึ้นในขณะที่โลกเกินไป
พวก หุ้นฉันมาก มันไม่ดี
ฉันกลัวว่าพวกเขาซื้อ